1.1 การสร้างและพัฒนาหลักสูตร ข้าพเจ้าได้รับคำสั่งแต่งตั้งเป็นคณะกรรมการบริหารหลักสูตร และงานวิชาการสถานศึกษา โรงเรียนสิรินธรราชวิทยาลัย ตามคำสั่งที่ 142/2563 มีคำสั่งแต่งตั้งเป็นคณะอนุกรรมการ การบริหารหลักสูตร และงานวิชาการ โรงเรียนสิรินธรราชวิทยาลัย คำสั่งที่ 217/2563 คำสั่งแต่งตั้งเป็นคณะกรรมการพัฒนาหลักสูตร บูรณาการอัตลักษณ์สถานศึกษา ปีการศึกษา 2563 คำสั่งที่ 216/2563 ข้าพเจ้าได้มีการวิเคราะห์หลักสูตร โดยเริ่มจากการวิเคราะห์มาตรฐานการศึกษาขั้นพื้นฐาน หลักสูตรแกนกลาง พุทธศักราช 2551 ฉบับปรับปรุงพุทธศักราช 2560 ข้าพเจ้าได้จัดทำตารางวิเคราะห์หลักสูตร เพื่อศึกษาผลการเรียนรู้ ถึงสิ่งที่ต้องการให้นักเรียนรู้ และสามารถทำได้ มีความสอดคล้องกับท้องถิ่น ข้าพเจ้าได้วิเคราะห์มาตรฐานการเรียนรู้ ผลการเรียนรู้ เพื่อวางหน่วยการเรียนรู้ ที่นักเรียนจะต้องศึกษา ข้าพเจ้าจัดทำโครงสร้างรายวิชาที่สอดคล้องกับหน่วยการเรียนรู้และผลการเรียนรู้แกนกลาง และจัดทำคำอธิบายรายวิชาเพื่อกำหนดเรื่องที่นักเรียนจะต้องทำการศึกษา จัดทำตารางวิเคราะห์การออกแบบการจัดการเรียนรู้ โดยวิเคราะห์จากผลการเรียนรู้ กำหนดภาระงาน การวัดผล กิจกรรมการจัดการเรียนรู้ สื่อการสอนและแหล่งการเรียนรู้ จากนั้นจัดทำปฏิทินการสอนเป็นรายสัปดาห์ และจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้เป็นรายชั่วโมง ข้าพเจ้าได้จัดทำการวิเคราะห์หลักสูตรในรายวิชา ค31101 วิชาคณิตศาสตร์ 1 ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 รายวิชา ค31201 วิชาคณิตศาสตร์เพิ่มเติม 1 ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 รายวิชา ค31202 วิชาคณิตศาสตร์เพิ่มเติม 2 ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 และรวบรวมเป็นแบบวิเคราะห์หลักสูตรในรายวิชาที่ข้าพเจ้าสอน เมื่อการจัดการเรียนการสอนได้เสร็จสิ้นลง ตามหลักสูตรที่ได้กำหนดไว้ ข้าพเจ้าจะทำการประเมินหลักสูตร โดยมีครูที่สอนในรายวิชาเดียวกันเป็นผู้ร่วมประเมิน และให้นักเรียนเป็นผู้ประเมิน นำผลการประเมินมาสรุป เพื่อดำเนินการปรับปรุงและพัฒนาหลักสูตรต่อไป ข้าพเจ้าได้นำเสนอกระบวนการประเมินหลักสูตรดังกล่าว เสนอในที่ประชุมกลุ่มสาระ และเชิญชวนให้ครูในกลุ่มสาระเดียวกัน ประเมินหลักสูตรในรายวิชาที่ตนเองรับผิดชอบ เพื่อนำมาสรุปเป็นการประเมินหลักสูตรในภาพรวมของกลุ่มสาระและของโรงเรียนต่อไป อีกทั้งข้าพเจ้าได้ร่วมเป็นผู้ประเมินหลักสูตรสถานศึกษา ปีการศึกษา 2563 และได้เป็นพี่เลี้ยงให้กับนักศึกษาฝึกประสบการณ์วิชาชีพครู จากมหาวิทยาลัยราชภัฏนครปฐมและมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ถึงกระบวนการการจัดทำหลักสูตร 1.2.1 การออกแบบหน่วยการเรียนรู้ ข้าพเจ้าได้มีการออกแบบหน่วยการเรียนรู้ โดยมีหลักการในการออกแบบให้สอดคล้องกับคำอธิบายรายวิชา โครงสร้างรายวิชา มาตรฐานการเรียนรู้ ตัวชี้วัด และผลการเรียนรู้ประจำรายวิชา สอดคล้องกับบริบทของสถานศึกษา มีความเหมาะสมกับผู้เรียน ข้าพเจ้าได้จัดทำเอกสารหน่วยการเรียนรู้ที่มีกิจกรรมการเรียนรู้ด้วยวิธีการปฏิบัติที่สอดคล้องกับธรรมชาติของรายวิชา ออกแบบกิจกรรมการเรียนรู้แบบ Active Learning เช่น เทคนิคการสอน Think Pair Share เทคนิคการสอนแบบ Agree and Disagree Statement กิจกรรมกลุ่มเพื่อนช่วยเพื่อน มอบหมายชิ้นงานที่สอดคล้องกับการใช้ในชีวิตประจำวัน 1.2.2 การจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ ข้าพเจ้าได้ทำการวิเคราะห์ผู้เรียนเป็นรายบุคคล เพื่อให้ทราบว่าผู้เรียนแต่ละคนมีลักษณะเป็นอย่างไร มีความสามารถในการเรียนอยู่ในระดับใด และทราบข้อมูลในด้านความสามารถทั่วไป ด้านสุขภาพ ด้านเศรษฐกิจ ด้านการคุ้มครองผู้เรียน ด้านสารเสพติด ด้านความปลอดภัย ด้านพฤติกรรมทางเพศ จากแบบประเมินที่โรงเรียนกำหนด เพื่อนำไปประกอบการจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ อีกทั้งข้าพเจ้าได้ประเมินโดยใช้โปรแกรม Habit Scan เพื่อวิเคราะห์ลักษณะนิสัยของนักเรียน ใช้ในการจัดกิจกรรมกลุ่ม ข้าพเจ้าได้ทำแผนการจัดการเรียนรู้ที่สอดคล้องกับการออกแบบการเรียนรู้ และมีหัวข้อ องค์ประกอบของแผนการจัดการเรียนรู้ตามรูปแบบที่โรงเรียนกำหนด สามารถนำไปใช้ในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนได้ ซึ่งประกอบไปด้วย มาตรฐานการเรียนรู้ ผลการเรียนรู้ ตัวชี้วัด จุดประสงค์การเรียนรู้ สาระสำคัญ สาระการเรียนรู้ สมรรถนะผู้เรียน คุณลักษณะอันพึงประสงค์ การวัดและประเมินผล สื่อการเรียนรู้ แหล่งเรียนรู้ ข้าพเจ้าได้จัดทำแผนการจัดการเรียนรู้จำนวน 3 รายวิชา
5 ค่ะ
ภายในแผนการจัดการเรียนรู้ได้จัดกิจกรรม
โจทย์มันคือ log 5ฐาน 3คูณกับ log 7ฐาน 5 คูณกับ log 9ฐาน 7และคูณไปเรื่อยๆจนถึง log 6561
ด้วยวิธีปฏิบัติที่หลากหลายเช่น การให้นักเรียนสรุปความรู้ในรูปของคลิปวิดีโอ
ฐาน 6559 ค่ะ
ลงใน Facebook การทำชิ้นงาน การแก้ปัญหาอสมการในชีวิตประจำวัน ข้าพเจ้าได้บันทึกหลังแผนการจัดการเรียนรู้ทุกแผนที่สอดคล้องกับจุดประสงค์การเรียนรู้ กระบวนการเรียนรู้ และเจตนคติของผู้เรียน เพื่อนำผลการบันทึกนำมาพัฒนา ให้มีการจัดการเรียนการสอนให้ดีมากยิ่งขึ้น ข้าพเจ้าได้เป็นพี่เลี้ยงแนะนำการจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ให้กับครูผู้ช่วยได้แก่ นางสาวปวีณาเกตรัตน์และนางสาวจริญญาเกตคง อีกทั้งได้ให้คำแนะนำการจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ให้กับนักศึกษาฝึกประสบการณ์วิชาชีพครู จากมหาวิทยาลัยราชภัฏนครปฐมและมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ 1.2.3 กลยุทธ์ในการจัดการเรียนรู้ ข้าพเจ้าได้ใช้กลยุทธ์ในการจัดการเรียนรู้โดยใช้เทคนิคการสอนที่หลากหลาย เน้นการปฏิบัติ ใช้วิธีการสอนแบบ Active Learning โดยให้นักเรียนจัดทำคลิปวิดีโอเพื่อสรุปเนื้อหาและส่งใน Facebook ทำให้นักเรียนสามารถประยุกต์ความรู้คณิตศาสตร์ร่วมกับเทคโนโลยี ตรงตามเป้าหมายสมรรถนะสำคัญของผู้เรียน ข้าพเจ้าได้จัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ที่ประกอบไปด้วยนวัตกรรมชุดการเรียนรู้เรื่องภาพตัดกรวย มาช่วยในการจัดการเรียนการสอนในรายวิชาค31202 วิชาคณิตศาสตร์เพิ่มเติม 2 ซึ่งประกอบไปด้วยสื่อใบงานใบกิจกรรมสื่อ JSP และมีการวัดผลตามสภาพจริง ข้าพเจ้าได้จัดทำแบบประเมินผลการใช้กลยุทธ์ในการจัดการเรียนรู้และนำผลมาปรับปรุงพัฒนา ข้าพเจ้าได้มีการนิเทศการจัดการเรียนรู้อย่างเป็นระบบขั้นตอน เริ่มต้นจากการตรวจแผนการจัดการเรียนรู้ในคาบชั่วโมงที่สอน นิเทศบรรยากาศในชั้นเรียนขณะสอน นิเทศเทคนิคการสอน สื่อการสอน จากนั้นนำผลการประเมินมาร่วมกันปรึกษาและช่วยกันแก้ไขพัฒนาให้ดีมากยิ่งขึ้น ข้าพเจ้าเป็นแบบอย่างที่ดีในด้านการใช้กลยุทธ์ ข้าพเจ้าได้เป็นพี่เลี้ยงในการติดตามนิเทศการจัดการเรียนการสอนของนักศึกษาฝึกประสบการณ์วิชาชีพครูนางสาวศิครินทร์แซ่ลือ ตลอดปีการศึกษา 2563 ข้าพเจ้าได้ดำเนินการเผยแพร่กลยุทธ์การจัดการเรียนรู้ไปยังสถานศึกษาที่มีบริบทใกล้เคียง 1.2.4 คุณภาพนักเรียน ข้าพเจ้าได้ดำเนินการจัดการเรียนการสอนโดยใช้กิจกรรมการเรียนรู้จนทำให้ผู้เรียนมีผลการพัฒนาในเรื่องของความรู้ ทักษะกระบวนการและคุณลักษณะอันพึงประสงค์ โดยได้ค่าร้อยละสรุปผลสัมฤทธิ์ภาคเรียนที่ 1 และภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2563 เฉลี่ย 93.7 เป็นไปตามค่าเป้าหมายที่สถานศึกษากำหนด โดยจำนวนผู้เรียนไม่น้อยกว่าร้อยละ 75 1.3 การสร้างและพัฒนาสื่อนวัตกรรม เทคโนโลยีทางการศึกษา และแหล่งเรียนรู้ในการจัดการศึกษา ข้าพเจ้าได้สร้างนวัตกรรมการเรียนรู้เรื่องภาพตัดกรวย เพื่อใช้ประกอบการเรียนการสอนในรายวิชา ค31202 วิชาคณิตศาสตร์เพิ่มเติม 2 ภาคเรียนที่ 2 ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 ได้กำหนดตารางการใช้ชุดการเรียนรู้เรื่องผ้าตัดกรวยในแต่ละแผนการจัดการเรียนรู้ ซึ่งอยู่ระหว่างแผนที่ 35 ถึงแผนที่ 57 ข้าพเจ้าได้ประเมินสื่อในด้านความเหมาะสม และความพึงพอใจหลังจากใช้ชุดการเรียนรู้ พบว่ามีผลการประเมินเฉลี่ย 4.51 อยู่ในระดับความพึงพอใจมากที่สุด มีองค์ประกอบครบถ้วนตามหลักการสร้างชุดการเรียนรู้ประกอบไปด้วยคำแนะนำนักเรียนก่อนเรียน มาตรฐานการเรียนรู้ ผลการเรียนรู้ จุดประสงค์การเรียนรู้ แบบทดสอบก่อนเรียน แบบทดสอบหลังเรียน ประกอบไปด้วยบัตรกิจกรรม บัตรเนื้อหา บัตรงาน บัตรเฉลย มีเนื้อหาที่สอดคล้องกับมาตรฐานการเรียนรู้และตัวชี้วัด โดยจัดทำขึ้นจำนวน 8 หน่วยย่อย นอกจากนั้น ข้าพเจ้าได้สร้างแหล่งการเรียนรู้เพิ่มเติมทางระบบออนไลน์ได้แก่ Google Classroom ซึ่งบรรจุคลิปวิดีโอพร้อมแบบทดสอบ นักเรียนสามารถศึกษาเนื้อหาและทำข้อสอบได้
คลิปนะคะให้เรียน
อีกแหล่งหนึ่ง
ลองพิจารณาดูก่อนนะคะ
ได้แก่ช่อง YouTube Krunoon naja
เชิญชมคลิปกันได้เลยค่ะ
และแหล่งการเรียนรู้ Facebook ห้องเรียนคณิตศาสตร์ครูสุมารีรวมธรรม ที่ได้รวบรวมใบงานและใบกิจกรรม และบันทึกคลิปวิดีโอที่นักเรียนได้จัดทำขึ้น และแพดเล็ตที่ใช้ในการส่งงานนักเรียน ในช่วงการเรียนการสอนระบบออนไลน์ ข้าพเจ้าได้เผยแพร่ผลงานทางวิชาการ เรื่องชุดการเรียนรู้ภาคตะกรวย ไปยังโรงเรียนที่มีบริบทใกล้เคียงกัน เพื่อนำสื่อการเรียนรู้ไปใช้ต่อไป 1.4 การวัดและประเมินผลการจัดการเรียนรู้ ข้าพเจ้าได้สร้างเครื่องมือการวัดและประเมินผลตามสภาพที่เหมาะสมกับสภาวะการปัจจุบัน สอดคล้อง มาตรฐานการเรียนรู้ตัวชี้วัดและจุดประสงค์การเรียนรู้ โดยจัดทำแบบทดสอบวัดผลรายจุดประสงค์ แบบทดสอบวัดผลกลางภาค และแบบทดสอบวัดผลปลายภาค ข้าพเจ้าได้ประเมินความสอดคล้องของข้อสอบกับผลการเรียนรู้ IOC ที่ใช้ในการวัดผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน ทั้งกลางภาคและปลายภาค ในภาคเรียนที่ 1 และภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2563 จากนั้นได้นำผลการสอบมาวิเคราะห์ หาค่าทางสถิติ เคราะห์หาค่าความยาก และอำนาจจำแนกของแบบทดสอบ และคัดเลือกข้อที่ใช้ได้นำมาใช้ในปีการศึกษา 2564 ต่อไป ข้าพเจ้าได้จัดทำรายงานสรุปการวิเคราะห์ข้อสอบ เพื่อนำผลมาสร้างข้อสอบในปีการศึกษา 2564 ข้าพเจ้าได้เป็นพี่เลี้ยงให้คำแนะนำกระบวนการจัดทำเครื่องมือการวัดและประเมินผล แก่นักศึกษาฝึกประสบการณ์วิชาชีพครู และข้าพเจ้าเป็นผู้ตรวจเครื่องมือการวัดผล ตรวจสอบทางด้านความตรงตามมาตรฐานผลการเรียนรู้ 1.5 การวิจัยเพื่อพัฒนาการเรียนรู้ ข้าพเจ้าได้นำกระบวนการวิจัยมาแก้ปัญหา และพัฒนาการการเรียนรู้ของผู้เรียน โดยข้าพเจ้าได้ทำวิจัยเรื่อง การพัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนหน่วยการเรียนรู้เรื่องเซต วิชาคณิตศาสตร์ 1 รหัสวิชา ค31101 ของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 ภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2563 และรายงานการพัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนและทักษะการแก้ปัญหาทางคณิตศาสตร์ เรื่อง Function Exponential ของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 โดยใช้รูปแบบการจัดการเรียนรู้ SSCS ร่วมกับเทคนิค KWDL ข้าพเจ้าได้นำผลที่ได้จากการวิจัยในชั้นเรียนเก็บเป็นข้อมูลเพื่อใช้ในการพัฒนาการจัดการเรียนรู้ในครั้งถัดไป และพัฒนาผลสัมฤทธิ์และเจตคติที่ดีในวิชาคณิตศาสตร์ของนักเรียนมากขึ้น ข้าพเจ้าเป็นผู้เชี่ยวชาญในการตรวจเครื่องมือการวิจัยให้กับนายธนจิตกระจ่าง นักศึกษาระดับปริญญามหาบัณฑิต และตรวจเครื่องมือการวิจัยของนักศึกษาฝึกประสบการณ์วิชาชีพครู และให้คำแนะนำแก่นักศึกษาฝึกประสบการณ์วิชาชีพครู 2.1 การบริหารจัดการชั้นเรียน ข้าพเจ้าได้ดำเนินการจัดกิจกรรม ห้องเรียนสะอาดบรรยากาศน่าเรียน โดยให้นักเรียนมีส่วนร่วมในกิจกรรมในการดูแลห้องเรียนประจำของตนเอง โดยให้ร่วมกันจัดป้ายนิเทศ บอร์ดความรู้จำนวน 5 บอร์ด และร่วมกันจัดทำเวร รายงานการทำเวรประจำวัน ส่งทางไลน์ให้ครูประจำชั้นทราบทุกวัน ข้าพเจ้าได้ส่งเสริมประชาธิปไตยในห้องเรียน คือมีกิจกรรมการเลือกหัวหน้าห้อง คณะกรรมการบริหารห้องเรียน ส่งเสริมและให้กำลังใจนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4/8 ที่ลงสมัครเลือกตั้งคณะกรรมการนักเรียน ข้าพเจ้าได้เข้าโฮมรูมนักเรียนหลังเข้าแถว เพื่อแจ้งข่าวสาร และอบรมนักเรียนให้มีคุณธรรมจริยธรรม มีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ค่านิยมที่ดีงาม ปลูกฝังความเป็นไทยเช่น ความมีน้ำใจต่อผู้ใหญ่ ข้าพเจ้าได้บันทึกกิจกรรมพัฒนาคุณธรรมและสมุดบันทึกการเข้าแถวเคารพธงชาติ สรุปบันทึกกิจกรรมคาบคุณธรรมแต่ละสัปดาห์ โดยแบ่งให้นักเรียนร่วมกันรับผิดชอบ ร่วมรวมกิจกรรมแต่ละสัปดาห์ของห้อง ฝึกความรับผิดชอบเรียนโดยการจัดตารางเวร กลุ่ม A กลุ่ม B แบ่งเวรดูแลทำความสะอาดห้องเรียน ข้าพเจ้าได้จัดทำบันทึกการใช้ห้องเรียน เพื่อสะดวกต่อการจัดเตรียมอุปกรณ์ล่วงหน้า โดยให้นักเรียนเป็นผู้บันทึก ข้าพเจ้าได้จัดทำทะเบียนนักเรียนที่ได้รับรางวัลรายการต่างๆ และได้กล่าวชื่นชมยินดีให้กับนักเรียนที่ได้รับรางวัล
FC พี่อเล็กซี่ครับ FC พี่อเล็กซี่ครับ
ให้เพื่อนร่วมห้องได้แสดงความยินดีและสร้างความภาคภูมิใจ ข้าพเจ้าได้เป็นวิทยากรในการให้ความรู้แก่ครูผู้ช่วยและครูที่มีความประสงค์ที่จะทำวิทยาฐานะในหัวข้อการบริหารจัดการชั้นเรียน
To the system, yeah. Come on, we say we're not with them.
2.2 การจัดระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ข้าพเจ้าได้รวบรวมข้อมูลนักเรียนเป็นรายบุคคล และสัมภาษณ์นักเรียนเป็นรายบุคคล เพื่อทราบข้อมูลส่วนตัวของนักเรียน ข้อมูลผู้ปกครองของนักเรียน ข้อมูลที่อยู่อาศัย ข้อมูลการติดต่อทั้งนักเรียนและผู้ปกครอง ข้อมูลความประพฤติและข้อมูลอื่นๆที่สำคัญของนักเรียน ข้าพเจ้าได้วิเคราะห์ผู้เรียนเป็นรายบุคคล เช่น การวิเคราะห์ความฉลาดทางอารมณ์ และแบบประเมินตนเอง HDQ ฉบับนักเรียนประเมินตนเอง ฉบับครูประเมินนักเรียน ฉบับผู้ปกครองประเมินนักเรียน เพื่อเก็บข้อมูลเป็นสารสนเทศในการดูแลช่วยเหลือนักเรียนที่อยู่ในกลุ่มเสี่ยงทางด้านสังคม อารมณ์และสภาพแวดล้อมรอบๆตัว ข้าพเจ้าได้ปรับปรุงพฤติกรรมนักเรียนกลุ่มเสี่ยงในด้านการเข้าสังคม โดยใช้นโยบายของโรงเรียนในการคละนักเรียนกลุ่ม A และกลุ่ม B ทำให้นักเรียนสามารถปรับตัวเข้ากันกับเพื่อนต่างกลุ่มได้ดีมากขึ้น ข้าพเจ้าได้จัดทำแฟ้มบันทึกการเยี่ยมบ้านของนักเรียน เพื่อเก็บข้อมูลในเรื่องของที่อยู่อาศัย ข้อมูลรายได้ครอบครัว ข้อมูลสภาพครอบครัว รวมถึงสภาพแวดล้อม การเยี่ยมบ้านนักเรียนทำให้มีการผูกปฏิสัมพันธ์ระหว่างครูกับผู้ปกครอง และระหว่างผู้ปกครองกับโรงเรียน ได้ร่วมพูดคุยปัญหาของนักเรียนเป็นรายบุคคล ในวันประชุมผู้ปกครอง เพื่อสอบถามความเป็นอยู่ของนักเรียนและความต้องการของผู้ปกครอง ความคาดหวังในตัวผู้เรียน และความคาดหวังของผู้ปกครองที่มีต่อโรงเรียน ข้าพเจ้าได้เผยแพร่เอกสารเรื่องระบบการช่วยเหลือนักเรียน ไปยังโรงเรียนที่มีบริบทใกล้เคียงกัน 2.3 การจัดทำข้อมูลสารสนเทศและเอกสารประจำชั้นเรียนหรือประจำรายวิชา ข้าพเจ้าได้จัดทำข้อมูลสารสนเทศและเอกสารประจำชั้นเรียนได้แก่ ระเบียนสะสมปพ.8 ข้อมูลการเยี่ยมบ้านนักเรียน และการประเมินนักเรียนด้วยแบบทดสอบต่างๆ เช่น การวัดความฉลาดทางอารมณ์ โดยแบ่งเป็นเก่ง สุข ดี ให้นักเรียนทำแบบประเมิน EQ และแปลผลพบว่านักเรียนส่วนใหญ่อยู่ในเกณฑ์ปกติ และแบบประเมินพฤติกรรมนักเรียน HDQ เป็นการประเมินเพื่อหาจุดแข็งจุดอ่อน นักเรียนคนใดมีจุดอ่อน คุณครูจะร่วมพูดคุยกับนักเรียน มีข้อเสนอแนะ และได้รวบรวมแบบบันทึกผลรายวิชาเพื่อเป็นข้อมูลในการจัดการเรียนการสอนต่อไป ได้ใช้สารสนเทศในการเสริมสร้างพัฒนาผู้เรียน โดยนำระเบียนสะสมปพ.8 รายงานสรุปผลการคัดกรองนักเรียน SDQ และความฉลาดทางอารมณ์ ร่วมกับการเยี่ยมบ้านนักเรียน โดยนำข้อมูลดังกล่าวมารวบรวมเพื่อทราบปัญหา ข้าพเจ้าได้บันทึกเอกสารแบบสรุปผลกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนทั้งภาคเรียนที่ 1 และภาคเรียนที่ 2 สมุดบันทึกการเข้าแถวเคารพธงชาติและกิจกรรมโฮมรูม ให้เป็นปัจจุบัน เพื่อจัดทำสถิติการมาสายของนักเรียน และร่วมแก้ไขในปัญหา ร่วมกับผู้ปกครอง ข้าพเจ้าได้รวบรวมการติดตามนักเรียน การเรียนระบบออนไลน์ และเยี่ยมบ้านนักเรียน เพื่อติดตามความต้องการเป็นในการใช้เครื่องคอมพิวเตอร์ เพื่อติดต่องานคอมพิวเตอร์ ให้นักเรียนมีคอมพิวเตอร์ได้ใช้งาน ข้าพเจ้าได้ให้คำปรึกษากับนักเรียนในเรื่องส่วนตัว และเรื่องการเรียน 3.1 การพัฒนาตนเอง ข้าพเจ้าได้จัดทำแผนพัฒนาตนเอง ID Plan ประจำปีการศึกษา 2563 นำเสนอต่อผู้บริหารเพื่อขอรับการอนุมัติในการพัฒนาตนเอง โดยเลือกหลักสูตรที่คุรุพัฒนารับรองได้แก่ ระบบวิเคราะห์ผู้เรียนเพื่อออกแบบแผนการจัดการเรียนรู้รายบุคคล Habit Scan Type of Learner รหัสหลักสูตร 628181076 จัดโดยหน่วยพัฒนาครูบริษัทนวัตกรรมสร้างสรรค์การศึกษา นอกจากนั้น ข้าพเจ้าได้เข้าอบรมในโครงการพัฒนาและส่งเสริมการเรียนรู้ผ่านการเรียนออนไลน์ณโรงแรมเมธาวลัย จังหวัดเพชรบุรีระหว่างวันที่ 25-26 กรกฎาคม 2563 ข้าพเจ้าได้เข้าอบรมการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารเพื่อพัฒนานวัตกรรมการจัดการเรียนการสอนณ มหาวิทยาลัยศิลปากรระหว่างเดือนพฤศจิกายน 2563 ถึงเดือนกุมภาพันธ์ 2564 ข้าพเจ้าได้นำความรู้ที่ได้รับจากการอบรม จัดทำวิดีโอสื่อการสอนได้เข้าร่วมกลุ่มแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาการในหลายช่องทาง กลุ่มว21 สิรินธร กลุ่มว21 สพม 9 3.1 การพัฒนาตนเอง ข้าพเจ้าได้จัดทำแผนพัฒนาตนเอง ID Plan ประจำปีการศึกษา 2563 นำเสนอต่อผู้บริหารเพื่อขอรับการอนุมัติในการพัฒนาตนเอง โดยเลือกหลักสูตรที่คุรุพัฒนารับรองได้แก่ ระบบวิเคราะห์ผู้เรียนเพื่อออกแบบแผนการจัดการเรียนรู้รายบุคคล Habit Scan Type of Learner รหัสหลักสูตร 628181076 จัดโดยหน่วยพัฒนาครูบริษัทนวัตกรรมสร้างสรรค์การศึกษา นอกจากนั้น ข้าพเจ้าได้เข้าอบรมในโครงการพัฒนาและส่งเสริมการเรียนรู้ผ่านการเรียนออนไลน์ณโรงแรมเมธาวลัย จังหวัดเพชรบุรีระหว่างวันที่ 25-26 กรกฎาคม 2563 ข้าพเจ้าได้เข้าอบรมการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารเพื่อพัฒนานวัตกรรมการจัดการเรียนการสอนณ มหาวิทยาลัยศิลปากรระหว่างเดือนพฤศจิกายน 2563 ถึงเดือนกุมภาพันธ์ 2564 ข้าพเจ้าได้นำความรู้ที่ได้รับจากการอบรม จัดทำวิดีโอสื่อการสอนได้เข้าร่วมกลุ่มแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาการในหลายช่องทาง กลุ่มว21สิรินธร กลุ่มว21สพม9 3.2 การพัฒนาวิชาชีพ ข้าพเจ้าได้เข้าร่วมชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพตามที่สถานศึกษากำหนด นำองค์ความรู้ที่ได้จากการเข้าร่วมชุมชนแห่งการเรียนรู้ ไปใช้ในการจัดการเรียนการสอน และปรับให้สอดคล้องกับความต้องการของผู้เรียน นำองค์ความรู้ที่ได้รับมาพัฒนางาน การสอนส่วนต่างๆที่เกี่ยวข้องกับการจัดการเรียนรู้ โดยจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ที่ใช้การจัดการเรียนรู้แบบ SSCS ร่วมกับเทคนิค KWDL เพื่อพัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนวิชาคณิตศาสตร์เรื่องฟังก์ชัน Exponential และได้นำผลที่ได้จากการ PLC มาจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ และนำไปใช้ในรายวิชาค31202 วิชาคณิตศาสตร์เพิ่มเติม ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 โดยใช้ในแผนการเรียนรู้ที่ 4 ถึงแผนการจัดการเรียนรู้ที่ 10 ข้าพเจ้าได้สร้างเครือข่ายชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ กับคณะนักศึกษาฝึกประสบการณ์วิชาชีพครู มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์